สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษเฉพาะกิจนะคะ แม่หมอจะมาพูดถึงดาวพฤหัสที่กำลังจะย้ายราศีกันอีกครั้งแล้วนะคะ โดยจะย้ายในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2564 และก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการย้ายรอบนี้ของดาวพฤหัสจะพิเศษแล้วก็มีความสำคัญมากกว่าครั้งก่อนๆนะคะ เพราะถือว่าเป็นการย้ายครั้งใหญ่ของดาวพฤหัสในรอบ 12 ปีเลยนะคะ ย้ายแล้วย้ายเลย จะไม่กลับเข้ามาอยู่ในราศีมังกรอีกแล้วนะคะ เรียกว่าดาวพฤหัสกำลังจะหลุดพ้นจากจุดที่ดาวไม่มีกำลังนะคะ แล้วก็โคจรเป็นนิจอยู่ในราศีมังกรนะคะ จากนั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมนะ ซึ่งเป็นภพลาภะโชคลาภความสำเร็จของดวงเมืองและดวงโลกนะคะ ดังนั้นสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆนะคะ ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้ และในทางโหราศาสตร์ไทยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวบุญใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณธรรมความดีนะ โชคลาภความสำเร็จ การเจริญเติบโต การขยับขยายนะ การได้รับการปกป้องคุ้มครอง การได้รับการช่วยเหลือนะ หรือจะเรียกว่าเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยก็ได้ ตั้งแต่ในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 64 นะคะ ยาวไปจนถึงประมาณ 7 เมษายน ปีหน้าปี 2565 นะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในราศีกุมนะ ซึ่งเป็นภพกรรมะของคนพฤษภ กรรมะก็จะเป็นภพที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน เรื่องของอาชีพ หน้าที่ ภาระที่ต้องรับผิดชอบ การเรียนการศึกษานะคะ ตำแหน่งหน้าที่ก็ได้ ทีนี้พอดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ไปโคจรอยู่ในภพใดในราศีไหน ก็มักจะให้คุณเป็นอย่างสูงในภพนั้นๆ เมื่อดาวพฤหัสไปโคจรอยู่ในเรือนการงาน ก็หมายถึงนะคะ ดวงดาวจะส่งผลส่งอิทธิพลเกื้อหนุนส่งผลประโยชน์นะคะผลักดันให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้เกิดความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน การกระทำการศึกษาต่างๆนะคะ คุณจะได้ยกระดับขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเดิมยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วย ก็หมายถึงโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่ายนะคะ ก็ยิ่งจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภให้คุณมีความสำเร็จเกี่ยวกับตำแหน่งเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะ มีโชคลาภมีรายได้มีผลประโยชน์ตอบแทนเข้ามาอย่างมากมายนะคะ ถ้าใครตกงานหางานอยู่ในช่วงนี้นะ จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ คุณจะได้งานที่ถูกใจได้งานที่มั่นคงนะคะ หรือถ้ามองในเรื่องของธุรกิจนะคะ ถ้าคุณลงมือทำอะไรในช่วงนี้ ธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ค้าขายก็จะได้กำไรตอบแทนกลับมาอย่างมากมายนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่หรือมีใครสักคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายจะมองเห็นผลงานนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คนราศีพฤษภนะจะได้หลักทรัพย์ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ จะประสบโชคดีแล้วก็มีความสำเร็จเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของงาน เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งนะคะ หลายๆคนจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ ทำมาค้าขายก็ดีมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอด แล้วก็ถ้าใครที่อาจจะอยากได้งานที่เป็นราชการอะไรต่างๆในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณเข้าไปสอบไปแข่งขันคุณก็มีโอกาสที่จะได้งานสูงมากเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ค่ะดาวพฤหัสเดิมเขายังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ บางทีนะคะพอพฤหัสเป็นมรณะกัมมะเนาะอาจจะหมายถึงนะคะคุณอาจจะต้องออกจากงานเดิมเพื่อเริ่มงานในที่ใหม่ก็ได้นะคะ หลายๆคนจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานเข้ามา และในช่วง 6 เดือนนี้นะคะ ถ้าคุณมีโอกาสได้ย้ายงานได้งานใหม่นะคะ คุณจะได้งานที่ดีกว่าเดิมมั่นคงกว่าที่เก่านะคะ มีผลตอบแทนแล้วก็มีรายได้ที่ดีมากๆเลย หรือนะคะใครที่อาจจะคิดอยากทำงานนะคะ เป็นงานแบบฟรีแลนซ์นะคะ งานแบบ เป็นนายตัวเองนะคะ งานที่ถูกโฉลกนะคะ ก็จะเป็นงานพวกงานออนไลน์นะคะ งานที่สามารถขายได้ทั่วโลกนะคะ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรืออาจจะมา cast เกมใน Facebook ไลฟ์ขายของก็ได้นะคะ อะไรแบบนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวพฤษภ ส่วนนักเรียนนักศึกษาน้องๆนะคะ คุณจะได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ จะได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หลายๆคนถ้าอยากไปเรียนเมืองนอกหรือว่าไปเรียนที่ไกลๆนะคะ เรียกว่าปีหน้าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ จะได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ หรืออาจจะได้ศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าใครที่อาจจะกำลังทำ TC ทำโปรเจกต์จบนะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจบการศึกษาได้อย่างที่วางแผนอย่างที่ตั้งใจนะคะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภการย้ายครั้งนี้ของดาวพฤหัสนะคะ การย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมเป็นเวลาประมาณ 6 เดือน จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจนะคะ จะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะทำมาค้าขายดีทำกิจการก็จะรุ่งเรืองนะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน และดาวกัมมะเดิมของคุณก็คือราหูนะคะ ก็ยังโคจรกุมลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ทำให้ดาวพฤหัสสามารถที่จะส่งพลังงานไปถึงราศีเกิดของคุณนะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่บุญกุศลหนุนส่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้พร คิดทำอะไรในช่วงนี้จะสำเร็จโดยง่ายนะคะ การงานการเงินเจริญก้าวหน้านะคะ โชคลาภก็จะมีเข้ามาอยู่ไม่ขาดนะคะ ชีวิตจะได้ไต่ระดับขึ้นไปอยู่ในจุดที่มั่นคงได้โดยไม่ยากลำบากมากนัก เพียงแต่ในบางครั้งบางคราวนะคุณก็ต้องกล้าที่จะออกมาจาก safe zone บ้างนะคะบางคนก็คิดก็ฝันก็วางแผนแต่กลัวที่จะลงมือทำกลัวที่จะล้มเหลวถ้าเราไม่เริ่มต้นเดินนะคะจุดหมายปลายทางไม่มีทางมาถึงเราอย่างแน่นอนดังนั้นนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะขอให้ลงมือทำในช่วงนี้นะคะในจังหวะที่ดวงดาวกำลังส่งเสริมดวงชะตาของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนราศีอื่นๆนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะหากท่านใดนะคะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์นะกดดูช่องของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ